สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับ เพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ช่วงนี้พ่อใหญ่มหาได้จัดทำคลิปพิเศษ ได้นำพระ เกจิอาจารย์ พระเหรียญคณาจารย์ พระสมเด็จวัดระฆัง ที่เป็นองค์ครู เหรียญคณาจารย์ที่เป็นองค์ครู ส่วนตัวของพ่อใหญ่มหาออกมาจัดทำคลิป พิเศษนะครับ ขอบคุณ เนื่องในโอกาสที่เพื่อนๆ เอฟ ซี กดติดตามครบ หนึ่งพัน คนแล้วนะครับ ในระยะเวลา สี่ เดือน ต้องขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลานะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำ พระองค์ครูเช่นเคยนะครับ เป็นสมเด็จ หลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับ เป็นพระสมเด็จที่พ่อใหญ่มหา ดูแล้วตรวจสอบแล้วคัดสรรแล้วว่า สวยสุดเก่าสุดสมบูรณ์สุด นะครับ แต่คำว่าสวยสวยแบบพ่อใหญ่มหานะครับ เพื่อนๆสวยแบบ กลุ่มอนุรักษ์นะครับ แต่ถ้าสวยแบบกลุ่มพาณิชย์เขาก็เขาก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ สวยแบบไร้ที่ติ ทุกอย่างต้อง สวยตามกฎเกณฑ์ของกลุ่มเขา เขาถึงจะได้ ปล่อยต่อได้นะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในกลุ่มของพาณิชย์ เขาจะต้องสรรหาพระที่ สวยสุดนะครับ แต่พ่อใหญ่มหาอยู่ในกลุ่มอนุรักษ์นะครับคำว่าสวยสุดองค์ครูองค์ดารา ก็เป็นองค์ที่มวลสารครบ ความเก่าถึงธรรมชาติให้พิมพ์ทรงผ่านนะครับ อย่างองค์นี้ พ่อใหญ่มหาถือว่าเป็นองค์หลังหลังเสี้ยนไม้นะครับ เป็นองค์ หลังเสี้ยนไม้นะครับ ผ่านนะครับ เรามาดูเนื้อหาสาระกันว่าทำไมพ่อใหญ่มหาถึงให้เป็น องค์ที่ เป็นองค์ดาราเป็นองค์ครูนะครับ เพราะ สมเด็จหลวงสิทธิการโยธารักษ์ที่ท่านจัดทำขึ้นเนี่ยอยู่ในช่วงช่วงต้นนะครับ ช่วงต้นของยุคต้น ยุคนั้นสมัยนั้นน้ำมันตังอิ๋วนี่ยังไม่เข้ามานะครับ ยังไม่เข้ามามาในยุคปลายนะครับ ดังนั้นพระในยุคแรกๆจึงแตกหักชำรุดได้ง่าย เมื่อสร้างพระเสร็จนะครับ บางองค์เขาก็จะจุ่มยางไม้จุ่มลัก นะครับ หรือเคลือบน้ำผึ้งหรือเคลือบน้ำอ้อยเคี่ยว หรือยางไม้ยางจิกยางลัง นะครับ ยางสาอย่างนี้เพื่อที่จะให้ พระนั้นคงทนนะครับก็เป็น ความ คิดที่อยากจะให้พระ อยู่นานเป็นร้อยปี ซึ่งเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์ท่านก็ตระหนักดีในยุคต้นๆว่าพระไม่ค่อย ไม่ค่อยแข็งนะครับไม่ค่อย คงทนมันแตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับดังนั้นพระ พระยุค ต้นๆเนี่ยเราจึงจะเห็นเป็นลักษณะคาบนะครับนี่คือคาบคาบลักนะครับ บางองค์ก็แกะออกจากบล็อกพิมพ์ก็จุ่มน้ำลักนะครับหรือว่าจุ่มน้ำยางนะครับอย่างองค์นี้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นการจุ่มลักนะครับนี่เพื่อนๆดูเป็นไงครับ สวยไหมครับนี่ หลวงสิทธิการโยธารักษ์ดูซุ้มระฆังนะครับซุ้มระฆังนี่อวบใหญ่ เห็นไหมครับลักษณะก็ ม้วนนะครับเนื้อเนื้อม้วนเข้ามาด้านในเห็นไหมครับ ดูเกศสิครับอ่อนพริ้วสวยงาม สะบัดติดที่ ซุ้มระฆังเลยนะครับเกศตรงนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ส่วนพระพักตร์นี้เป็นลักษณะผลมะตูมทีเดียวนะครับเป็นผลมะตูมเลยนะครับเพื่อนๆดูสิครับ เห็นลำคอ ลำคอนี้เลือนลางนะครับแต่ชัดเจนดูลักษณะมือ มือนี้เป็นลำลงมาวางไว้ที่หน้าตักนะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ ดูเคร่งขรึมบึกบึนหน้า หน้าเกรงขามนะครับดูดูรูปพระประธานนะครับนี่ องค์นี้นะครับ เราจะเห็น ตรง ข้อเท้าตรงนี้นะครับม้วนหดเข้า เล็กน้อยนะครับส่วนเข่าด้านนี้ลักษณะเนื้อได้ได้หลุดไปแล้วนะครับนี่ ลักษณะปูนได้หลุดไปแล้วนะครับตรงนี้ ทำให้เราได้รู้ว่าพระในยุคแรกๆนี้เนื้อไม่ค่อยไม่ค่อยคงทนนะครับเพื่อนๆนี่ อย่างนี้นะครับ เนื้อไม่ค่อยคงทน แตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับนี่เนื้อนี่เห็นไหมครับ องค์นี้พ่อใหญ่มหาเอาขมิ้นลงแล้วนะครับปรากฏว่าเหลืองนะครับนี่ เอาขมิ้นลงนะครับขอขมาท่านแล้วนะครับซึ่ง ซึ่งไม่ได้เจาะนะครับไม่ได้เจาะท่านนะท่านท่านหลุดของท่านอยู่แล้วแตกของท่านอยู่แล้ว ขอขมาท่านเอาขมิ้นลงปรากฏว่าเหลืองนะครับ แต่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาบอกตลอดว่าการที่จะพิสูจน์พระสมเด็จด้วยน้ำขมิ้นนะครับไม่ใช่ข้อยุตินะครับเพื่อนๆแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนนะครับพ่อใหญ่มหานี่ชอบ ชอบทุกอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกพิสูจน์มาทุกแนว เพราะพ่อใหญ่มหาอยากรู้ อยากรู้จริง อยากรู้จริงเพราะใจนี่อยากครอบครองสมเด็จแท้สักองค์นะครับสักองค์ เท่านั้นเองนะครับ กำลังเงินไม่มีแต่เรามีกำลังความรู้นะครับแต่ถ้าเรามีกำลังเงินมีกำลังความรู้นี่สุดยอดเลยนะครับ อย่างองค์นี้นะครับเนี่ยเอาขมิ้นลงปรากฏว่า เหลืองนะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆท่านใด แขวนคอ รักษาองค์ประจำกายมาสิบกว่าปีไปเจอน้ำขมิ้นแล้วแดงนี่อย่าเพิ่งจิตตกนะครับ มันยังไม่ใช่ข้อยุติเป็นเพียงแค่ว่าเราอยากตัดสินใจเพื่อที่จะทดลอง เหลืองแล้วก็อย่าเพิ่งดีใจนะครับเพราะมันไม่ใช่ข้อกำหนดว่าจะเป็นพระแท้แดงแล้วก็อย่าเพิ่งเสียใจเพราะไม่ใช่ข้อกำหนดว่าจะเป็นพระเก๊นะครับทุกอย่างมีองค์ประกอบนะครับ มีองค์ประกอบ ถ้าเป็นปูนเปลือกหอยแล้วยังไงก็ต้องแท้นะครับเราต้องรู้ว่าปูนเปลือกหอยเป็นยังไงนี่นะครับปูนเปลือกหอยเห็นไหมครับ ปูนเปลือกหอยเลยนะครับดูด้านข้างนะครับนี่ เป็นไงครับนี่คือด้านข้าง ร้อยเจ็ดสิบปีนี่เขาบุบสลายเห็นไหมครับบุบสลายลงเป็นธรรมชาติ เราดูด้านหน้านะครับนี่ดูฐาน ฐานสิงห์นะครับนี่ฐานสิงห์ ลักษณะเป็นเรือสำเภาเลยนะครับนี่เนี่ยคือปูนเปลือกหอยเขาแล้วครับ เห็นไหมครับ ฐานสิงห์นี่ก็ฐานหมอนรองสิงห์นี่ก็ มวล ชัด เราจะเห็นลักษณะนี้ครับด้านมุมขวามือเราซ้ายองค์พระเขาจะสะบัดขึ้นเล็กน้อยตรงหัวมุมนะครับแล้วก็ลาดยาวลงมาเป็นเอกลักษณ์ของหลวง สิทธิการโยธารักษ์นะครับ เราดูด้านในซุ้มระฆังเห็นไหมครับเนี่ย ซุ้มระฆังเนี่ย เขาเขาไม่เรียบตึงนะครับเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย ลักษณะการม้วน ลักษณะการม้วนตัว เราก็จะเห็นเนี่ย รอยแยกรอยแตกของซุ้มระฆังเห็นไหมครับเนี่ย รอยปีแยกรอยแตกของซุ้มระฆัง คลาสสิกนะครับดูเนื้อเนื้อปูนเปลือกหอยมองชัดเห็นชัดมองออก เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ลักษณะ ลักษณะเขาเหมือน เหมือนกำแพงนะครับเหมือนกำแพงแก้วกำแพงวัดนะครับกำแพงแก้วกำแพงโบสถ์เนี่ยอยู่มาเป็นร้อยๆปีเนี่ย สีเขาจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยถูกต้องไหมครับเพื่อนๆ สังเกตนะครับ เวลาเราไปวัดหรือเราไปเจอกำแพงเก่าๆเนี่ยตากลมตากแดดตากฝนเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เหมือนกันเลยนะครับนี่เป็นลักษณะอย่างนี้ เนี่ยคือเนื้อเนื้อตรงเขาเนี่ยได้หลุดออกไปเห็นไหมครับร้อยเจ็ดสิบปีเนี่ย เขาหลุดออกไปเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอืม นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆดูดูเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับนี่ เป็นไงครับนี่ ขาวขาวนวลนะครับขาวสีเทา ดูด้านข้างนะครับ องค์นี้เป็นองค์ ข้าง ด้านข้างนี้ไม่ใช่เป็นลักษณะการปาดจากหลังไปหน้าหรือหน้ามาหลังนะครับ เป็นลักษณะที่เกิดขึ้นแล้วนะครับนี่เป็นลักษณะที่เกิดขึ้นแล้วตอนเทมวลสารลงบล็อกพิมพ์ แล้วก็แกะวางอันนี้คือลักษณะ จุ่มน้ำลักนะครับลักดำแต่ถ้าเราเคลือบลักดำ ลงลักดำไว้เนี่ยมันจะหนามันจะแน่นกว่านี้อันนี้เป็นลักษณะจุ่มนะครับ แกะมวลสารแกะบล็อกพิมพ์ออกมาจุ่มแล้วก็วางนะครับแค่นั้นเอง เรามาดูด้านหลังนะครับพ่อใหญ่มหาเรียกว่าหลังหลังเสี้ยนไม้นะครับนี่ลักษณะหลังเสี้ยนไม้ บางท่านก็จะเรียกว่าหลังกาบหมาก หลังกระดาน หลังกาบหมากหลังกระดาน หลังเสี้ยนไม้นะครับนี่ เป็นเหมือนลักษณะการวางบนแคร่ไม้นะครับ หรือไม่ก็เสี้ยนไม้เวลากด กดมวลสารลงบล็อกพิมพ์นะครับ เพื่อนๆดูเห็นไหมครับร่อง ร่องขีดของ เส้นแต่ละเส้นเห็นไหมครับ เส้นแต่ละเส้นนี่เขาเขาไม่เรียบตึงนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เขาจะยุบแยกย่นหด เป็นของใครก็ ของมันเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วสีเขาสิครับเนี่ยเนี่ยสีปูนแห้งสี สีดินแห้งเลยนะครับนี่ พ่อใหญ่มหาดมนี่เป็น มีกลิ่นแห้งของปูนเปลือกหอยนะครับ เป็นกลิ่นแห้งนะครับเป็นกลิ่นแห้งเลยนะครับดมแล้วคลาสสิกนะครับเนี่ย เวลาจับแล้วยังไงเบาหนึกนุ่มนะครับเบาแล้วหนึกนุ่ม เพื่อนๆดูดูสีสีสมเด็จวัดระฆังนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าสมเด็จวัดระฆังเนี่ยสีเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ ทุกมุมทุกจุดเนี่ยเขาจะเกิดแตกต่างกัน นั่นเป็นหมายความว่ามวลสาร ไม่ว่าจะเป็นปูนเปลือกหอยผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเห หรืออาจจะเป็นพวกดินโป่งเหลืองหินศิลาทุคุณหินแร่ทอง ดินเจ็ดท่าดินเจ็ดป่าดินเจ็ดสะดินเจ็ดน้ำดินหลักเมืองพวกนี้ เวลาคลุกเคล้าด้วยกันเนี่ยเวลาผ่านไป เป็นร้อยปีเนี่ยเขา โดยกายภาพเขาจะซึมเขาจะปริแยกเขาจะแสดงวรรณะจุลอินทรีย์ออกมาจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างองค์นี้เห็นไหมครับ สีเขาเนี่ยลักษณะยางเนี่ย ลักดำเนี่ย คือเขาไม่ได้แช่เขาไม่ได้ ทา ลักดำหรือลงลักดำปิดไว้เป็นลักษณะการจุ่มนะครับแกะมวลสารจุ่ม อาจจะเป็นลักดำอาจจะเป็นยาง ยางยางกิกยางลังยางนาก็ได้นะครับเพื่อนๆเป็นไปได้นะครับในสมัยนั้น หรือยางยางไม้บางชนิดเพราะลักษณะแผ่นแผ่นดำๆเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นแผ่นนะครับ มันไม่ได้เป็นแผ่น เป็นสีสันมันวาวเหมือนลักดำ ลักดำนี่สีสันมันวาวเป็นแผ่นดำนะครับแต่ตรงนี้เป็นลักษณะยางนะครับเพื่อนๆเป็นยางไม้เลยนะครับ อาจจะเป็นยางไม้ชนิดใดชนิดหนึ่งแหละเพื่อที่จะเคลือบไม่ให้สมเด็จยุคต้นเนี่ยแตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ พ่อใหญ่มหาจะบอกเป็นลักษณะยางไม้ยางจิกยางลังยางนาเนี่ยหรือยางน้ำอ้อยเคี่ยวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เคลือบไม่ให้พระได้แตกหักชำรุดได้ง่ายเห็นไหมครับเนี่ย ดูเขาเขาซึมเห็นไหมครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเขาซึมเขาติดในองค์พระเลยนะครับนี่ ยางดำเนี่ยเห็นไหมครับที่พ่อใหญ่มหาคูดเนี่ย เขาไม่ได้เป็นแผ่นนะครับถ้าเป็นลักดำหรือชาติแดงเนี่ยเขาจะมันวาว เป็นแผ่นละเอียดเล็กๆนะครับมองแล้วรู้สึกว่าเป็นแผ่นเลยนะครับแต่ลักษณะยางตรงนี้มองแล้วมันรู้สึกมันเป็นเนื้อเดียวกันกับองค์พระแหละครับเนี่ย เห็นไหมครับสีดำเนี่ยมันมันคลุกเคล้าเป็น เนื้อเดียวกันกับองค์พระไปแล้วนะครับ ดูอีกรอบนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย ความดำเนี่ยเห็นไหมครับนี่ มันไม่ใช่ดำเป็นแผ่นแบบ ลักดำหรือชาติแดงนะครับมันเป็นลักษณะน้ำยางนะครับ เป็นลักษณะน้ำยางที่จุ่มเนี่ยที่จับพระสมเด็จจุ่มลงแล้วก็วางจุ่มแล้วก็วางอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเอายางไม้เนี่ยมาเคลือบผิวอ่ะเคลือบผิวพระไม่ให้ ไม่ให้แตกหักชำรุดได้ง่ายนั่นแหละคือวัตถุประสงค์ของการ ทำในสมัยนั้นนะครับเราจึงเห็นเนี่ยเนี่ยลักษณะเห็นไหมครับ ลักษณะท่านเนี่ยไม่ได้เป็นแผ่นนะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นลักษณะยาง ยางที่เคลือบเป็นสีเดียวกันกับพระไปแล้วเห็นไหมครับนี่ เป็นสีเดียวกันกับพระไปแล้วนะครับ ยิ่งถ้าเราดูมุมนี้เห็นไหมครับรอยรอยยุบ รอยยุบรอยแยกรอยแตกของของซุ้มระฆัง เป็นธรรมชาตินะครับ เรามาดูด้านหลังด้านนี้อีกรอบนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติการจุ่ม ยางปิดไว้ก็ติดบ้างไม่ติดบ้างก็เขาก็ไม่ได้ถือเป็นประมาณนะครับไม่ได้ประดิษฐ์ประดอยเพื่อให้สวยเพื่อให้ งามนะครับก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับท่าน กดพิมพ์แกะวางกดพิมพ์จุ่มลักดำแกะวางอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเอาไว้ให้ชาวบ้านแจกชาวบ้านทั่วไปนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย คือการดำของของยางไม้เนี่ย เขาไม่ได้เป็นแผ่นตกผลึก ดำมันวาวเหมือนลักดำเห็นไหมครับ ดูเป็นธรรมชาติของของการหลุดออกบางส่วนของยางไม้ยางดำที่ติดองค์พระนะครับนี่ ดูมุมนี้บ้างนะครับนี่เห็นไหมครับ อ่าคือการดำของเขาเนี่ยไม่ใช่ดำแบบ ต้องติดเหมือนลักดำนะครับนี่สึกก่อนไปบ้างหลุดออกไปเห็นไหมครับ ลักษณะอย่างนี้นี่คือสมเด็จ องค์ครูนะครับองค์ครู บล็อกพิมพ์หลวงสิทธิการโยธารักษ์ที่พ่อใหญ่มหานำมาเป็นองค์ครูในการศึกษาสมเด็จนะครับเปรียบเทียบ วิเคราะห์ตามเนื้อหาอายุความเก่า การเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็นำมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ